สุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธามกะทั้งหลาย ขณะนี้ก็เข้ามาสู่ในช่องสมบูรณ์ชาแนลสมบูรณ์บรรยายธรรมอีกเช่นเดิม ขอให้ท่านกด แชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดใจให้สมบูรณ์ชาแนล วันนี้จะเข้ามาในเรื่องของ ธรรมบรรยายเป็นบุคลาธิฐานเหมือนเดิม คือเรื่องที่จะมากล่าวนี้เป็นนักปราชญ์โบราณสมัยแต่อดีตการโบราณมานั่น สมัยแต่พระพุทธองค์เป็นโพธิสัตว์ มีนามว่า มโหสถ มโหสถโพธิสัตว์ มโหสถบำเพ็ญบารมีมา ตั้ง หลายกันหลายกับเหมือนกัน ในสมัยหนึ่งพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดประเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ พระปัญญาบารมีที่พระองค์ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในพระราชสำนักของพระเจ้า วิเทหะเมืองมิถิลา มีราชบัณฑิตอยู่สี่คนคือ เสนกะ ปุก กะ ปุกุสะ กามินทะ และ เทวินทะ มีบ้านอยู่ที่ประตูเมืองทั้งสี่ทิศ ในสมัยนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นบุตรของสิริวัฒนเศรษฐีวัตกะเศรษฐีและนางสุมนาเทวี ในหมู่บ้านอันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองมิถิลา ในวันถือปฏิสนธิในครรภ์มารดานั้น พระราชาทรงสุบินว่า มี ที่มุมสนามหลวงสี่มุมนี้ มีกองเพลิงใหญ่ เท่ากำแพงเมืองสี่กอง ในท่ามกลางมีกองไฟเท่าหิ่งห้อยหนึ่งกอง แต่กลับส่องแสงสวัยสว่างมากกว่ากองเพลิงทั้งสี่กองนั้น โหรหลวงจึงทำนาย ว่าจักมีบัณฑิตคนหนึ่งสำคัญมาเกิดในเมืองนี้ นับตั้งแต่นั้นมา ทรงมอบหมายให้อำมาตย์ ออกเสาะแสวงหาบุคคลนั่นเรื่อยมา ในวันเกิดมโหสถ กุมารเทวดาได้มอบยาวิเศษให้ ยานั้นใช้ได้ผลแก่มนุษย์ ที่มีโรคทุกชนิด ทั้งได้ชื่อว่ามโหสถ จึงได้ชื่อว่ามโหสถแปลว่าผู้มียาขนานเอก และต่อมายาขนานเอก ที่แท้จริงของมโหสถก็คือสติปัญญาที่เฉียบแหลม สติปัญญาที่เฉียบแหลมนั่นเอง มโหสถกุมารได้แสดงความเป็นบัณฑิตตั้งแต่อายุได้เพียง7 ขวบเท่านั้น มีความสามารถออกแบบสร้างศาลาเองได้ ศาลาที่สร้างออกนอกจากจะสวยงามคงทน ยังใช้ประโยชน์ต่อสาธารณชนคือมีห้องสำหรับ พักคนเดินทางไกล ห้องสำหรับนักบวช ห้องสำหรับพ่อค้าต่างๆ ที่มาจากถิ่น และห้องสำหรับคลอดลูก ของสตรีด้วย แต่ละห้องจัดเป็นสัดเป็นส่วนสวยงาม นอกจากนั้นยังได้ขุดสระ น้ำขนาดใหญ่ มีท่าลงอาบ ได้ถึง100 ท่า มีที่อาบน้ำได้ถึง100 ท่า ได้ปลูกดอกไม้ประดับประดา ไม้ผลไม้ดอกไว้อย่างสวยงาม กลมกลืนกัน กับรอบบริเวณศาลาด้วย และ ให้ประชาชนทุกคนผู้รู้ ผู้ สึก ให้ประชาชนทุกคนรู้สึกภูมิใจเป็นเจ้าของศาลาที่สร้างใหม่ ด้วยการรวมกันทำ ร่วมกันบริจาค ร่วมกันคิด เมื่อมีศาลาเมื่อมีเสลาที่พักพิง ที่ริมทางที่สะดวกสบายแล้ว ก็มีเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมา เป็นเหตุให้มโหสถกุมารได้แสดง มโหสถกุมารได้แสดงความอัจฉริยะ ทางสติปัญญามีดังนี้คือหนึ่ง มโหสถกุมารได้แสดงวิธีชิงเอา ชิ้นเนื้อจากปากเหยี่ยวที่บินอยู่บนท้องฟ้าได้ เรื่องสองมีชายคนหนึ่งผูกวัวไว้ แล้วได้นอนหลับในสวนนั่น ตื่นขึ้นมาไม่เห็นวัว เห็นชายคนหนึ่งกำลังจูงวัวไป จึงทุ่มเถียงกันแสดงตนเป็นเจ้าของวัว มโหสถกุมารได้ตัดสินด้วยการ ให้บอกอาหารวัว แล้วมอบคืนวัวให้แก่เจ้าของเดิม เรื่องที่สามมีหญิงคนหนึ่งวางสร้อยประดับ ไว้แล้วลงอาบน้ำในสระ มีหญิงอีกคนหนึ่งมาจับสวมใส่คอแล้วก็เดินหนีไป จึงทุ่มเถียงด้วย ความเป็นเจ้าของของสร้อยนั่นที่ประดับนั่น มโหสถกุมารได้ตัดสินด้วยการ ให้บอกว่าเครื่องประดับนั่น ย้อมด้วยสีชนิดใด แล้วมอบสร้อยคอคืนให้แก่เจ้าของเดิมไม่ เรื่องที่สี่ มีหญิงคนหนึ่งวางลูกไว้แล้วก็ลงอาบน้ำในสระ มีหญิงอีกคนหนึ่งมาอุ้มเอาลูกของนางไปนั่น จึงทุ่มเถียง ความกันเป็นเจ้าของลูกนั่น มโหสถก็ได้ตัดสินด้วยการ ได้ แย่งลูกกัน ด้วยให้ทั้งคนและด้วยให้คนทั้งสองนั้นแย่งลูกกัน คนหนึ่งจับแขนคนหนึ่งจับขา เมื่อเด็กทั้งสองนั้น ร้องไห้ แม่ที่จริงของเขานั่นกลัวลูกจะได้รับบาดเจ็บกลัวลูกจะตายก็เลยปล่อยลูกปล่อยแขนลูก ลงไปนั่งร้องไห้อยู่ แต่อีกคนหนึ่งเฉยไม่มีปฏิกิริยาอย่างไรอย่างหนึ่ง มโหสถรู้ว่าคนนี้เป็นแม่ของเธอจริงก็เลยเอาลูกมอบให้หญิงคนที่ร้องไห้นั่น คนที่ห้าเรื่องที่ห้ามีชายเตี้ยคนหนึ่ง พาภรรยากลับไปเยี่ยมบ้าน พอถึงแม่น้ำข้ามไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนเตี้ยค่ะเตี้ย และก็มีชายอีกคนหนึ่งอาสาพาข้าม ด้วยการพาภรรยาข้ามไปก่อน แล้วพาภรรยาเขาหนีไป จึงทุ่มเถียง กัน ด้วยความว่าเป็นสามีของหญิงนั้น มโหสถจึงตัดสินด้วยการให้บอกชื่อบิดามารดาของฝ่ายหญิง และให้หญิงบอกชื่อบิดามารดาของฝ่ายชาย แล้วมอบภรรยาคืนให้แก่สามีคนเดิมให้ไอ้คนเตี้ยนั่น เรื่องที่หก มีชายคนหนึ่งขับรถมา ถึงสระน้ำจึงลงไปล้างน้ำล้างหน้า พระอินทร์แปลงกายมาขับรถหนี จึงทุ่มเถียง ความกันเป็นเจ้าของของรถนั่นมโหสถจึงได้ตัดสินด้วยการให้วิ่งไปตามรถ วิ่งไปได้สักพักชายเจ้าของรถก็วิ่งไปไม่ไหวจึงปล่อยรถ ส่วนพระอินทร์ ไม่เป็นไร มโหสถทราบว่าเป็นพระอินทร์จึงมอบรถคืนให้แก่เจ้าของเดิม เรื่องที่เจ็ดพระราชาทดสอบปัญญา ด้วยการให้ตัดไม้ตะเคียน ตัดไม้ตะเคียนเพียงหนึ่งคืบ แล้วทายว่าข้างไหนเป็นโคนข้างไหนเป็นปลาย ถ้าตอบไม่ได้จะปรับพันกหาปณะ มโหสถจึงจับดูก็รู้แล้วว่า แต่ก็พิสูจน์ให้ชาวบ้าน ดูด้วยการเอาภาชนะใส่น้ำมา แล้ว ผูกด้วยด้ายตรงกลางไม้ตะเคียน ค่อยๆวางลงไปในน้ำนั่น ข้างโคน ก็จมเพราะว่ามันโคนมันหนัก ทางโคนมันจม ทางปลายมันเบาก็ไม่จม เรื่องที่8พระราชาทดสอบปัญญาด้วยการส่งศีรษะคนตายสองศีรษะ กะโหลกศีรษะคนตายเอามา ให้ ทายว่า หัวไหนเป็น ของผู้ชายหัวไหนเป็นของผู้หญิง ถ้าตอบไม่ได้ก็จะปรับพันกหาปณะเหมือนเดิม มโหสถ ทายถูกเพราะ แสกในกลางแสก ในของชายตรง แสกที่กลางของชายหญิงคด แสกในกะโหลกศีรษะของผู้ชายนั่นนะ ตรง แต่แสกในกลางศีรษะของผู้หญิงนั้นมันคด เป็นว่ามโหสถตอบถูก เรื่องที่9มาลาพระราชาทดสอบปัญญาด้วยการ ส่งงูสองหัวสองตัว ให้ทายว่า ตัวไหนเป็นวัวตัวเป็นงูตัวผู้ตัวไหนเป็นงูตัวเมีย ถ้าตอบมาได้ก็จะปรับพันกหาปณะ มโหสถก็ทายถูกเพราะ งูตัวผู้มีหางใหญ่หัวใหญ่ตาใหญ่ ลายจะติดต่อกัน ส่วนงูตัวเมีย มีหางเรียวเล็ก หัวเล็กตาเล็กลายจะขาดกัน เรื่องที่10พระราชาทดสอบปัญญาด้วยการ ให้หาวัวมงคล มีสีขาวทั้งตัว มีเขาที่เท้า มีโหนกที่หัว ล่องสามเวลา นำมาถวายพระราชา ถ้าหาไม่ได้จะปรับพันกหาปณะ มโหสถ จึง มโหสถส่งไก่สีขาวไปถวาย ไก่สีขาวนั่น มาถวายพระราชา ไก่พระราชานั่น วัวนั่นเป็นเปรียบเป็นไก่ คือว่า วัวมงคลนั่นมีสีขาวคือไก่สีขาว และก็มีเท่าอยู่ที่ มีเขาอยู่ที่เท่า เขาอยู่ที่เท่านั่นก็คือมีเดือยอยู่ที่ขาของไก่นั่น มีโหนกอยู่ที่หัว โหนกที่หัวก็คือหงอนไก่อยู่ที่หัวนั่น ล่องสามเวลา ล่องสามเวลาคือมันขันสามเวลา ตอน ตีสองตีสามตอนแก้งไก่มันขันได้สามเวลาปลุกคนไก่ปลุกคน เป็นนั้นว่ามโหสถ ตอบถูกทายได้ เรื่องที่11พระราชาทดสอบปัญหาปัญญาด้วยการให้ร้อยด้วยด้ายในแก้วมณี ที่มีรูขนาดเล็กๆมโหสถกุมารก็ ทาน้ำผึ้งที่ได้ ที่ได้แล้วก็หมอที่ได้แล้วก็ให้มดแดง ให้มดแดงมากินมดแดงก็มาคาบมากินคาบเส้นด้ายไต่เข้าไปในรูแก้วนั่น มดมากินน้ำผึ้งคาบด้ายลอยเข้าไปในรูแก้วนั่น เป็นว่ามโหสถชนะ มโหสถทำได้ เรื่องที่12พระราชาทดสอบด้วยการส่งวัวตัวผู้ ไปให้ตกลูก นำมาถวาย พระราชาเอาวัวตัวผู้ให้มโหสถไปเลี้ยง แล้วให้มันตกลูกวัวตัวผู้ตกลูกเมื่อมันตกลูกแล้วก็ให้นำมาถวายพระราชา มโหสถจึงแต่งชายคนหนึ่งร้องไห้ เข้าไปเฝ้าพระราชาว่า บิดาเจ็บท้อง คลอดลูก7 วันแล้ว ขอให้พระราชาช่วยเหลือเถิด พระราชาจึงตรัสว่าในโลกนี้ไม่มีใครหรอกว่าเป็นผู้ชายจะคลอดลูกได้ ชายคนนั้นจึงทูลว่าวัวตัวผู้นี่ก็ไม่ตกลูกเหมือนกันนั่นล่ะ เป็นนั้นว่า มโหสถชนะไปอีก เรื่องที่13พระราชาทดสอบ ปัญญา ด้วยการให้หุงข้าวเปรี้ยว หุงข้าวเปรี้ยวไม่ให้หุงด้วยข้าวสาร หุงข้าวเปรี้ยวนั้นไม่ให้หุงด้วยข้าวสารไม่เอาข้าวสารมาหุง ไม่ให้หุงด้วยน้ำปกติ ไม่ให้ใส่หม้อหุง ไม่ให้หุงด้วยน้ำเต้า ไม่ได้หุงด้วยเตา ไม่ให้หุงด้วยไฟ ไม่ให้หุงด้วยฟืน ไม่ให้ผู้หญิง หรือผู้ชายนำมาถวาย ไม่ให้นำมาตามถนน ไม่ให้นำมาตามถนนมโหสถจึงหุงด้วยข้าวปลาย มโหสถเอาข้าวปลายมาหุง น้ำข้างมาใส่ หม้อใส่หม้อดิน ตั้งตอไม่หุง เอาตั้งตอไม่หุง ใช่ไฟที่สีกันขึ้น ไฟนั่นเช่าไฟนั่นมโหสถใช้สีกันนำไม้ไผ่มาสีกันขึ้นเป็นไฟ ใช้ใบไม้มาก่อไฟ ใช้กระเทยเป็นผู้นำไปถวายแก่พระราชาเดินทางไปถวายแก่พระราชา นี่ล่ะเรื่องสาธุชนทั้งหลายเป็นของมโหสถ เจ้าปัญญาผู้มีสมองปัญญามาก เรื่องที่14พระราชาทดสอบปัญญาด้วยการ ให้ฟันเสียก ให้ปั่นเสียก ปั่นเชือก ด้วยทรายปั่นเชือกด้วยทราย เอาทรายมาปั่นเชือก เอาทรายมาปั่นเชือกไปถวายพระราชา เพราะเชือกเส้นเก่า เมื่อ เล่นชิงช้ามานานแล้วมันขาด เอาทรายมาปั้น เอาทรายมาฝันเสือก ทรายฝันเสือก ไปถวายพระราชาเพราะเสือกเส้นเก่ามันขาด พระราชาจึงให้มโหสถ เอาทรายมาปั่นเป็นเชือก ปั่นเป็นเชือกไปถวายไปพระราชา มโหสถได้แต่งชาวเมือง เข้าไปเฝ้าว่า ต้องการดูขนาด ของเชือกเส้นเก่า พระราชาจึงตรัสว่าในเมืองไม่เคยมีเชือกทราย ชาวเมืองจึงทูลว่า ถ้าเมื่อไม่มีเส้นเก่าให้ดู ชาวเมืองก็ฟั่นด้วยทรายไม่ได้เช่นกัน เป็นอันว่าพระราชา ก็แพ้ มโหสถ เรื่องที่15พระราชาทดสอบปัญญาว่าพระราชาประสงค์จะเล่นน้ำ ในสระ ให้ชาวเมืองนำสระน้ำนำสระน้ำใหม่ที่มีดอกบัวและ น้ำเต็มเปี่ยมไปถวายพระราชาที่ในเมือง พระราชาบอกว่าให้มโหสถให้ชาวเมืองนำน้ำเอาสระน้ำไปถวายในเมือง มโหสถได้แต่งตั้งให้ชาวเมือง ไปเล่นน้ำจนตาแดงทั้งตัวเปลือกปอนเข้าไปถวายไปประทูลเข้าไป เฝ้าทูลว่าเข้าไปเฝ้าทูลว่า พวกข้าพระองค์ นำสระน้ำมาถวาย พอถึงกำแพงเมือง ก็วิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วสระน้ำนั่นวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้ว เมื่อเพื่อจะนำมาถวายใหม่ เพื่อจะนำมาถวายใหม่ได้ ก็ขอให้พระ ราชทานสระน้ำเก่า ให้ไป เป็นเครื่องล่อมาเถิด จะเอาสระน้ำเก่าไปล่อเอาสระน้ำใหม่มาถวายพระองค์ พระราชาตรัสว่าสระน้ำเก่า ไม่ได้มาจากป่าอยู่ที่เดิม ให้ไปไม่ได้ ชาวเมืองจึงทูลว่าถ้าเช่นนั้นชาวเมืองก็นำสระน้ำใหม่มาถวายไม่ได้เช่นกัน พระราชาก็ แพ้ไปอีก เรื่องที่16พระราชาทดสอบปัญญาว่าพระราชาประสงค์จะ ได้สวนหลวง ให้มีต้นไม้ร่มรื่นขอให้ชาวเมืองนำมาถวาย มโหสถก็ได้แต่งคนไปเช่นเดียวกับสระน้ำนั่น นี่ล่ะท่านทั้งหลายมโหสถเป็นผู้มีปัญญายิ่งกว่าอะไรทั้งหลายเป็นนักปราชญ์เป็นนักบัณฑิต เป็นผู้คิดค้น ในเรื่องต่างๆหัวของเขาสมองของเขามีแต่เรื่องที่ดีๆมีแต่เรื่องที่งามๆออกมาเป็นผลตัดสินตัด ความให้แก่พระราชาให้แก่ลูกบ้านลูกเมืองให้ชาวบ้านเจ้าเมืองได้อยู่เย็นเป็นสุข เพราะเขาเป็นคนมีสติปัญญามาก จึงได้เลือกชื่อว่ามโหสถบัณฑิต วันนี้ก็สมควรแก่เวลาที่อาตมาเอามานำเรื่องของมโหสถบัณฑิตนี่มาสาธยายให้ท่านสาธุชนทั้งหลายฟัง วันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุข ปราศจากความทุกข์ร้อนเข็ญใจ มีพลานามัยแข็งแรงทุกท่านทุกคนทุกตนก็ข้าเทอญ สวัสดีเจริญพร